กาแฟทำผสมโอ้โอ้คือหมอใหไนเลยมอกาแฟพิ่นเอาเอ๋อไหนมาเฮ็ดเอาปององี้ยก็เอาเขาขึ้นเหล่าจังเมือ่ <c oughs> อเออในมีถุงพิ่นถุงเก็บพักพักหนอ่อมีมดทำผสม <laughs> <laughs> กาแฟอยู่เทียงนาบรรยากาศคักกระถุงเสื้อเสื้ถวยเ <laughs> สื้ถวยเสื้บ่วงคกก็มีสาก็มีในหม้อกะนตะยู่อีกลน สบายดีท่านผู้ชมอยู่กับสองพงศ์เสนเหวมันนิ mm hmm. นจพิพาท่านผู้ชมมาหล่อตรงให้ทหนุนนายเนาะอยู่ที่บ้านหน้าคามเมืองคุดคำแขงวงขมวนเอาไปชมกันเลยเดี mm ๋ย hmm. วเราไปนักขนนา ยังรอมะนี่ไม่เห็นเที่ยงนี่ท่านผู้ชมอยู่แคมหน้ายังไปรอบึงน้ำกันเนาะส้มเที่ยงน้ำกันเนาะท่านผู้ชมพักเที่ยงนี่เป็นเทียงฝนหน้าสิเนาะเที่ยงเฝนฝนหน้าบุ๋นนนนเนียนบอลพักบอลยำดำหน้าเอาเหลียบเป็แจงนี่เนาะมีขีดเผื่อผาดนิดนึง ແລະຊິงັງໄປຫຼິ n ນທ່ຽງເຂົ້າໄປເບິ່ງໄກກະມັນຕິຢູ່ແສນນີ້ເອົ້າຕິຢູ່ຢູ່ແດ່ໂຕນີ້ຊິແມ່ນບ່ອນຮັງຫຼິ້ນເນາະຕົງນໍ້າຝົນແນ່ โอ้ยบนนางหลินมีโตมานางไว้นาง,นางพักพรเนาะอันนี้ก็เป็นกอไผ่อันนี้ก็เป็นแค้มหน้าอันนี้ได้ขึ้นสามขัน งามยู่เที่ยงบริแอมแล้วมันเท็ดระเบียงนั่งหลินเปิดโงเลยแล้วไปขึ้นไปบนกันขึ้นมานี่ก็เป็นระเบียงมีมานานั่งมีบนจากเครื่องด้วยกัน phun cái săn à so rồi về đang phay nữa nó mình chọc có chọc cà cà phê tàu đang nhưng mà nhỉ leo là phải là biển view phu phá ngang cả đấy งามงามงามเสียงเขียดจะหน้าหองเอมเอฟเออย,ย,ยู่ย็นดีขึ้นมาที่ยงลงผัดเย็นดีคอมเมนตใหม่แล้วหัวพนะ เันเมียนไว้สักอ์อมตะกะยำตกกะปินาพยายามมาใส่ใหม่เห็นคนไฟข er. <Pe> ึ้นตัวต right <Me> es ัวจ้ยตงใส่ฝนอนหนาหนาะเห็นคนไฟยอยู่ลองเข้าไปถามกัน thế nào view ngắm cái này thôi tắm một cái nào phân non quá สบายดีนอนหน้าวะโอ้มาหล่อถ่ายทุงให้ทุงหน้าเห็นผากาง,งามนีม่มาถ่ายเอาไว้งามนอกเขาเนาะเขาง,งามดีโอ้วิวงามเลยหน้าจา้ะทั้งนั่นก็เป็นผาเป็นผู้ให้เขาไปเบื้องเทียงคนทั้สอ,อสงคุนอม อ่ะยูพูดกัมีคนนอนเนาะโอ้กระดังดังไฟอยู่ดังไฟยังฟิงวะเห็ดกินวะดังไฟอุด่ะอุดเออยุ่งอุดหินอืมนอนผู้เดียวสิเออโอ้โหผมมานอนหน้าผู้เดียวทั้งสมฝาหน้าผมเนาะฝาหน้าฝาสวนฝาตอนฝาหลีผมวะอืมเหตดตอนเฮลีนั่งดิเออเห็ดตอนเฮลีนั่งทั้งผสมโอ้บรรยากาศงามมางามเลยตอนนี้ฮาวุกมองแหลงนั่น เขาได้เตียงมาเตียบ้านได้เนาะเออนื้อเตียงอย่างนีเลยครับก็นี่บนอยู่นี่อันนี้รั้วฟื้นเนาะสั้นเลยนี่ยฝนบนสั้นไว้ตามันแห้งเครื่องกับตากไว้นี่มีหิ่งใส่เครื่องใส่ของหมอแหกหมอกันพี่เจ้าของบ่อเตียงกินอะไรไหมเนาะโก้ไฟกำลังลุกแห้งกำลังทำสูงงามงามเที่ยงให้เที่ยงหนะเฮ้ยบนนอนบุญญาหนุนอ่ะพี่เอ๋บุญญา เคยนอนเลยเนาะปีกันมาปีวะนอนนี่นะเฝอ,อ,อให้เฝอหนานแต่เดือนหกเพาะว่าแถวเอาเขาเมาื่อเอาเขาขึ้นหลจอจังเมื่อเออในมีถุงถุงเก็บพักพักหน่อมีวัตถมมุประสงค์นี่มันกระตาเสออยู่บนกินพอนะอันนี้มันมันมวยว่มยะมวยหัวมวยหนึ่งเขาเนาะเอเอวางมือจะกันหนึ่งยี่นี่ว่ะ บางบางเสืกอกก็มัน,น,นหนึ่งเงินเนาะเออมนีคนบริษัหนึ่งทำมาสมโอ้แค่คนหนึ่งอยูน่นี่งามขนาดเลยบรรยากาศเลี้ยบฝนเลี้ยบฝนเป็นหน้าเนาะก็เลังเขียวดิโอ้ตาเส่กระถุงเส่เส้ถวยเส้ถวยเส้บ่วงคุกกรมีสาก็มีนี่หมอโอ้คักคักก็แบบนี้โอ้เศน้าหนาวคักไร้คักไร้บรรยากาศโอ้เส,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 ส้นน้ำฝน เออน,นี่บนตัวน้าฝนนี่เลยนี่ฮังรินเนาะเออฝนโตมามันไกลนนต <laughs> ต่ต้อมาตามฮังรินเนาะโตก็ตาเต็มนี่อาบโอ้ใส่ดิน,น้าฝนเป็นน้ำใส่น้ำอาบเพื่อนเนาะอาบยื่อหวยก็ได้ไหนบ่โอ้เค้มหวยด้วเนาะโอ้อาบยื่อหวยก็ได้ท่านผู้ชมนี่นี่นนะอาบย,ยนะื่อหวยกไ็ได้นี่นี่พกักขนาดเลยขน,นาดก็มีต่อนมีลีบรายยามต่อนนะบนุณิเออมันเพียงนำ Nằm lấy hang của nó kêu ừ. nó. của ừ. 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 xíu... nó. Tu ừ. oh. bất hảo này. Tu anh. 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 Tu Ừ Tu anh. Tu anh. này anh. Tu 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 anh. nằm anh. Tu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  Nằm Tu เข็มหวยนำหวยอะไรมานี่เต็มรีไปกับเพ่บัดไปหาก,กระแปลงใหม่เน้อก็มีต้นมะเดือนี่มีมะเดือ่อันนี้ก็มองเนื่นอ่ะกะมองกอง้อไปไปหาอยู่หากิน 5, 5, 5, 5. นี่ก็มีเสียมมีสวนโอ้คักคักคักบรรยากาศท่านน่ะก็เป็นสวนมันเนาะสวนมันต้นมันจำปลังนี่ก็มาเทียงหน้านอนหน้าโอ้คักหลายบรรยากาศพูวอยู่เทียงหน้ามึงไป phải đang cái đang khuẩn tốt tốt, tốt. thay cái cày đây này tiếng nào bạn không sao hay sao nào sơn đồng bột một cái cát ngầm lại ngầm lại ô oh, mò nhá này cà phê ô oh. <laughs> mò cà phê thằng ô cứ mò nhảy thế <laughs> วักาแฟพี sugar, ่นเอาเอาน้าเฮ็ดอ่ะปองยังก็ปองปองนมปองน้ำนมเนาะปองน้ำผู้ดีในจอกนึงเนาะต้มกาแฟกินเหรอในจอกนึงกินผู้ดีกินหนึ่งะนอนหลินอยู่เทียงหนาเย็นสบายซาวน่าแะโอ้ขังไรขางไาเยอะมาทางระเบียงเลยอไรก็เป็นทุ่งนาเพา่มโอ้ยไก่งูงูอ๋อขาย ผู้งาะกล้วยก็มีอือโคดเดอท่านผู้ชมฟูดีจอกหนึ่ง <laughs> ตรงนากาแฟปะกาแฟอยู่เทียงน,น,นาบรรยากาศพักโอ้พักได้ครับเลยนีก่กาแฟเพิ่งเรียบร้อยห <laughs> มอตรงกาแฟเดจอดก,กาแฟอากาศบรรยากาศเที่ยงนา โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงสี่นีนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าลืมกดไลค์กดแสกดที่ตามไม่ได้เลยท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอเกา่าคำว่าสบายดีขอกระนังงมอตอมกาแฟเดี่กาแฟ